ของเราพร้อมทุกอย่าง ก็ขอให้นักเรียนทุกคนต้องตั้งใจนะคะ
มินตี้มาซ้อมร้องเพลงพัชราแวงวันเป็นมารุโกะ
อย่าทำให้ตัวเองเป็นภาระของสังคม จะสู้
Happy Christmas Eve
เพื่อนๆในบาง คนที่เขามีความบกพร่อง
ป้าป๋าแพนด้านี่เด่นชัยแซ่จ๋าว
นะคะ ดังนั้นเราต้องย้อนกลับไปดูเพื่อนที่เขาบกพร่อง เขาพร้อมอะไร
แม่หมีเป็นพวงเพชร
เราพร้อมอะไรนะคะ แล้วเราก็นำสิ่งนั้นมาพัฒนาตัวเองให้มากที่สุดนะคะ
มิมี่กับป้าป้านี่ค่ะนี่หญิงวิทยาสิงห์อาจ
เพื่อให้เป็นคนที่มีคุณภาพในอนาคตนะคะ
เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนี่สอนชานิสาพาสย่าง
ส่วน จำนวนนักเรียนในแต่ละชั้นเรียนนะคะ
มินตี้ไปกับพระและสไลเดอร์น้ำ
ก็จะมีลดหลั่นกันไปนะคะ
วินดี้ ดีเจเบบี้บอริสนอนหลับไม่นานรักเหมือนไว้กับไม้เซงกับอาตอนเปียบ
ซึ่งในแต่ละชั้นเรียนเราตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนไปถึงประถมหกนะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ถ้าอนุบาลหนึ่งถึงสามนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสิบแปดห้องเรียน
กันแดดสำหรับสายกีฬาที่ทุกคนชอบมากนะคะ
ส่วนระดับประถม
คือ La Roche-Posay
ป๊อกกี้
นะคะ
สี
เป็นเป่า
ปหนึ่งถึง
ที่เหงื่อออกมีความโตไม่หมองแล้วก็
เป่านี่นะฮะซะ
ก็จะ
ไม่เยิ้ม
จ๋าว
มีสามสิบเจ็ดห้องเรียนนะคะ
มารักกันใหม่พัชราแวงวันเป็นพี่อ้อนไงพี่บอสได้ไหมได้ไหมเมื่อเตียวะ
ห้องเรียนก็ มีที่จำนวนประมาณสี่สิบคนบ้างนะคะ อยู่ที่สามสิบไปถึงสามสิบห้าคนบ้างสามสิบหกคนบ้างนะคะ
มีมี่เป็นหญิงวิทยาสิงห์อาจให้ทำอะไร
ขึ้นอยู่กับการ จัด นักเรียนตามเหมาะสมในแต่ละห้องเรียนนะคะ ซึ่งแต่ละห้องก็มีการจัดการเรียนการสอน ไปในทิศทางเดียวกัน
มารุโกะเป็นดวงดีซะจ๋าว
นะคะ ดังนั้น การสรุปในเรื่องของ ภาพรวมของโรงเรียนทั้งในอดีตและปัจจุบันนะคะ ปัจจุบัน สภาพแวดล้อมของโรงเรียนก็เอื้อให้กับหลายๆเรื่องนะคะ ดังนั้นคุณครูก็คงต้องขอฝากนักเรียนทุกๆคนไว้นะคะ
มารุโกะตัวประหลาดประหลาด
ในเรื่องของการรักษาสภาพแวดล้อมของเรานะคะ ในเรื่องของสถานที่ก็ดีนะคะ ในเรื่องของห้องเรียนก็ดีนะคะ ขอนักเรียนทุกคนต้องช่วยกันนะคะทำให้สถานที่ของเราน่าอยู่น่าเรียน แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการจัดกิจกรรมต่างๆให้กับนักเรียนทุกๆคนนะคะ ที่จะเรียนแต่ละวันได้อย่างมีความสุขมีคุณภาพนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้คุณครูคงต้องขอฝากนะคะว่าการรู้จักสภาพแวดล้อมของเราให้ดีได้ก็คงต้องขึ้นอยู่กับตัวนักเรียนทุกๆคนนะคะ
วันนี้เสนอตอนตัวประหลาดประหลาด
ขยะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของโรงเรียนณตอนนี้ที่นักเรียนทุกคนต้องช่วยนะคะ
วิดีโอไม่สามารถใช้งานได้ชั่วคราว
ทานแล้วต้องรู้จักทิ้งให้เป็นที่นะคะ อะไรที่เป็นสมบัติของเราต้องรู้จักมีคุณค่าของเขานะคะ ทุกๆอย่างที่ได้มาต้องใช้เงินใช้สตางค์ดังนั้นต้องรักคุณพ่อคุณแม่รักผู้ปกครองให้มากในเรื่องของการรู้จักคุณค่าของสิ่งของดังนั้นการวางทิ้งต่างๆให้รู้จักเก็บนะคะ ขยะทิ้งให้เป็นที่ แล้วเราก็จะอยู่ที่
เมื่อมีความรั
ได้อย่างมีความสุขนะคะ
ก ก็มี
ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็คุณครูนะคะที่ได้
ชีวิตชีวา
จัดกิจกรรม มอบความดีๆให้กับเด็กมา
คิดไปคิดมา
กับการเรียนนะคะ ตั้งแต่ชั้นเรียนนะคะ
ฉันคงเหมือนปลาพบทานน้ำใหม
ตั้งแต่อนุบาลมา นะคะ ในระดับหนึ่งที่คุณครูมี่ให้นะคะ ก็
เปรียบดัง
คงจะเป็นประโยชน์นะคะ
ปักษา
มากก็น้อยนะคะนักเรียนเองที่จะให้
ล่องลอยนภา ร่าเริงหรือไท
เป็นข้อข่าย นะคะ ถ้าอย่างเพิ่มเติมนะคะ
ย จะมองหนใด
เว็บไซต์ของเราก็มีข้อมูลให้กับ
รื่นรมสมใจ
นะคะผู้ปกครองนักเรียนเข้าไปอ่านละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ไม่มีอับเฉา
ก็ขอขอบคุณ แล้วก็
ถ้าหากความรั
ช่วยกันนะคะ ช่วยกันสร้าง ของเราให้สามารถทำ
ก สิ้นไป
สืบต่อไปนะคะ
คงไร้วิญญาณ คิดไปคิดมา ฉันคงเหมือนปลา ลงวังน้ำเก่า เปรียบดัง
นักเรียนที่มีนะคะ
พฤกษา ขาดฝน
เราก็ใช้วิธีเขียนเพื่อเป็นการบอก
คนขาดรักเหงา
ใน นะคะที่เป็นภาพรวมของเด็กนักเรียนโดย
โปรดคืนรักมาบรรเทา
นะคะ
ให้เราหวนรักกันใหม่
ในส่วนของภาษาวัฒนธรรมของโรงเรียน
ถ้ามีหัวใจเหมือนเดิ
นะคะ ของโรงเรียนก็จะ
ม
มา นะคะซึ่งถ้าทำเว็บไซต์แล้วเนี่ยก็จะแยกหน้าที่ของเด็กเรียนนะคะ
มิตตี้มีความสุขมากๆที่ได้ร้องเพลงพัชราแวงวันเหมือนหญิงพี่ออนเปียบ
เริ่มเป็น ความ
ฟีบัสได้ไหมได้ไหมเมืองเตียวะ
เรียนอยู่แล้วนะคะนะคะ วิ่งตรงไปก็จะเรียกว่าถนนพระรามสองนะคะเมื่อวิ่งข้ามสะพานแล้ว
ถ้า หากความรัก
ก็จะเป็น ส่วนของ
สิ้นไป
เขาเรียกว่าแยก นะคะ
คงไร้วิญญา
ใน วิ่งตรงไป นะคะก็ก็อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนก็คือ
ณคิดไปคิดมา
จะเห็นในพื้นที่นะคะ
ฉันคงเหมือนปลา
นักเรียนก็คงเห็น ที่จะได้เข้าไป
ลงวังน้ำเก่า
นะ ถ้าผู้ที่อยู่ใน
เปรียบดัง
ที่ เขาอยาก
พฤกษา
ก็จะได้มา
ขาดฝน
นะคะ ในเรื่องของเรื่องของ
คนขาดรักเหงา
วิทยานุกรนะคะเป็น
โปรดคืนรักมาบรรเทา
วิชาเกมนะคะ เทศ
ให้เราหวนรักกันใหม่
ไร่
ถ้ามีหัวใจเหมือนเดิ
ที่
ม
เรื่องของการ
ไพเราะมากคุณเอ๋พัชราแวงวานเสียงเพราะเหลือเกิน
นะคะของเราก็จะเยอะ
เสียงสองมาพี่ออนเปียฟีบัสได้ไหมได้ไหมเมืองตียาอีวะ
ดังนั้นถ้านักเรียนมีโอกาสนะคะแนะนำบอกผู้ปกครองนะคะสามารถเข้าไปชื่นชม
มิมีกับป้าป้านี่ค่ะนี่หญิงวิทยาสิงอาจ
เพื่อนผมที่เป็นช่างแต่งศพ
เป็นแหล่ง
เคยบอกว่าทุกปีประเทศไทยมีคนเกือบหนึ่งหมื่นคนเสียชีวิต
นะคะ สำหรับปัจจุบันนี้จำนวนนักเรียน ในโรงเรียนเรานะคะ
เนี่ยตอนนี้พี่นาย
ถ้าแยกออกมาก็คือในระดับอนุบาลตัวเลขณตอนนี้นะคะก็ตัวเลขสวยเลยหกร้อยหกสิบหกคนนะคะส่วนนักเรียนประถมก็จะอยู่ใน จำนวนที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า คนนะคะณปัจจุบันถ้ารวมทั้งอนุบาลและประถมก็อยู่ที่ตัวเลข หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า คนนะคะ ซึ่งโรงเรียนก็เปิดโอกาสให้มี
สันติคนสัญจร
เด็กเรียนร่วมนะคะเป็นการเปิดโอกาสให้กับ
ความรักของพัชราแวงวานไปหญิงพี่อ้อนไง
เด็กที่เขามีความบกพร่องแต่สามารถเรียนร่วมกับเด็กปกติได้
ฟิบัสได้ไหมได้ไหมมึงตียาอีวะ
ก็คงต้องขอฝากนักเรียนที่มีความพร้อมทุกๆอย่างนะคะตั้งแต่ทางด้าน
เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนี่เอนิวอลิง
ทางกายนะคะของเราก็สมบูรณ์ทางสติปัญญาเราก็สมบูรณ์นะคะทุกคนต้องให้โอกาสเพื่อนนะคะกรณีที่เป็น เพื่อนๆที่เขาอาจจะมีความบกพร่องในบางด้านนะคะ เราก็อาจจะต้องให้โอกาสให้ความช่วยเหลือให้การแนะนำนะคะ ในระดับหนึ่งนะคะโดยที่เรา อย่านำความบกพร่องของเขามาเป็นเรื่องสนุกของเรานะคะดังนั้นตรงนี้ส่วนหนึ่งคือสิ่งรู้สอนก็เปิดโอกาสให้นะคะคุณครูก็คิดว่านักเรียนทุกคนก็มีน้ำใจดีที่จะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะเพื่อให้เขาเรียนรู้อยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะและสามารถที่จะเติบโตขึ้นไปได้อย่าง
ความรักเจ้าขาป้าป่าแพนด้าเนี่ยเด่น
ในสังคมได้อย่างไม่เป็นภาระของสังคมนะคะดังนั้นทุกคนที่ ตัวเองตัวเองครอบครัว ของเราพร้อมทุกอย่าง ก็ขอให้นักเรียนทุกคนต้องตั้งใจนะคะอย่าทำให้ตัวเองเป็นภาระของสังคม
ความรัก
ตรงนี้
เจ้าขา
และทุกคน
ข้าสงสัยในอุราว่าหน้าตาเจ้าเป็นชั้นใด
ก็ ว่า เรา ก็ ทำอะไร เรา
คงสวยน่าพิ
จะต้องให้โอกาสนะบางครั้งเราก็ต้อง
สักไหม น่ารัก
เพื่อให้เขา
น่าใครละเมียละไมโสภา
สามารถ เติบโตได้อย่าง
ควา
แต่ละคน
มรัก
นะคะ
เจ้าเอ๋ยใจร้ายนั้นคงไม่เคยเจ้าคงเคยแต่การุณา
ก็ จะ ต่างกันไปนะคะ ในแต่ละคน จะมี
ไม่ทำให้ช้ำอุราเปี่ยมล้น
นะคะ ก็จะมีโอกาส ศึกษานะคะ
เมตตาล้ำเลิศหนักหนาใช่ไหมคนดี
แต่
ข้า เป็นทาสเจ้าแล้ว มอบรักข้าแก้วแล้วแต่จะคิด ปราณี
บ้าน
องค์
ดีได้
ของข้าครานี้
จะ
เป็นตายร้ายดีแล้วแต่รักที่เวทนา
นะคะ ก็เดือดร้อน
ความรัก
นะคะ
คนสวยโปรดจงสงสารข้าด้วยช่วยข้าสมดังปรารถนา
ดังนั้น
กราบแล้วความรักเจ้าข้าโปรดคิดเมตตาสักคนเถิดนาข้าขอวิงวอน
เปิดโอกาสรักษาสภาพแวดล้อมของเรา
ที่นี่มีครูอิ๋วด้วย
นะคะในเรื่องของสถานที่ก็ดีนะคะในเรื่องของห้องเรียนก็ดีนะคะขอนักเรียนทุกคนต้องช่วยกัน
มีอุ้มอิมไงมันดอยดาวคนหน้าเก้าอยู่พาแดงหมูสิบ
ทำลาย
มีเตมาแข่งร้องเพลงซ้อมร้องเพลงพัชราแวงวันเป็นมารุโกะ
กิจกรรมต่างๆ
มีดวงดีไง
ที่จะเรียนแต่เราได้อย่างมีความสุข
ข้า เป็นทาสเจ้าแล้ว
เพราะว่า
มอบรักข้าแก้วแล้วแต่จะคิด
สภาพแวดล้อมของเรา
ปราณ
ได้ก็คงต้องช่วย
ี องค์ของข้าครานี้เป็นตายร้ายดีแล้วแต่รักที่เวทนา
ขยะ มาแล้วต้อง
ความรัก
อะไร
คนสวยโปรดจงสงสารข้าด้วยช่วยข้าสมดัง ปรารถนา ครับแล้วความรักเจ้าขาโปรดคิดเมตตาสักคนเถิดนาข้าขอวิงวอน มีความสุขมากๆที่ได้ร้องเพลงพัชราแวงวันเป็นมารุโกะ พัชราแวงวันหน้าเหมือนพิมพ์ออนเปียฟีเบอร์สได้ไหมได้ไหมมึงตียากอีวะ
ที่ได้จัดกิจกรรม เสริมสร้างดีๆให้กับเด็กนอกเหนือจากการเรียน
สควอชเป็นบี เอ็มเลสาเอกธนโชคหอยก็
นี่แหละ Beauty Hack รอยยิ้มฟันขาวของฉัน Colgate Optic White Purple
ใน แต่ การมา
เหลือเพียงฝัน
ฟังข้อมูลนะคะในระดับหนึ่งที่คุณครูมีให้นะคะก็ขอ
เพลงของพัชราแวงวันเป็นหญิงพิมพ์ออนฟีเวอร์สได้ไหมได้ไหมมึงตียาวะ
น่าจะเป็นประโยชน์นะคะ
มิตีอ่านวิดีโอก่อนพูดย่างหัวด้านนั้นร้องไห้หนักมากน่าเศร้าทำแบบนี้หน้าตาเหมือนกับไอโมย่าเปียบ
ที่จะได้ เป็นพื้นฐานของทาง
ยิ้มสวยๆ
ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมนะคะ เว็บไซต์ของโรงเรียนก็มีข้อมูลในระดับหนึ่งนะคะของห้องเรียนลองไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะคุณครูก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะช่วยกันสร้างสิ่งแวดล้อมของเราให้มีคุณภาพ
นี่เขาพ่อไง ยามฟ้าควรครำสวรรค์
ต่อไปนะคะ
หลั่งน้ำตา เป็นฝนโปรยมา ยิ่งพาให้ใจฝัน ความหลังครั้งหนึ่ง คิดถึง อยู่ทุกวัน คิดถึงคำมั่น ที่เคยสัญญาใจ ไร คู่ เมื่อคำยกชูเคยชื่นคืนคม ระทมตรมระไทย
ทางสติปัญญา
ฉันคิดถึงเธอ
นะคะ ให้โอกาสเพื่อนนะคะ
ถึงเธอแม้เธออยู่ห่างแสนไกล
ที่เป็น เป็น สามารถ ที่ทำได้
แสนไกลสุดตา
ก็อาจจะต้อง ประกอบสติในการแนะนำนะคะ
เพลงรักพาเศร้า
ในระดับ ที่
เหงา
จะนำของข้อมูลความเป็นสนุกของเรานะคะ
สุดเหงา ใจ มันเหงาเพียงไร
ให้ส่วนหนึ่งคือสิ่งที่สำคัญก็เปิดโอกาสให้
รู้ไหม เล่าเธอจ๋า
ก็คิดว่านักเรียนทุกคนต้องมีพื้นที่
รมระทมจิต
ที่จะต้องช่วยเหลือเกื้อกูล
อา
นะคะ
ทิตย์ดับลับตา
โรงเรียน ที่เราเรียนได้อย่างมีความสุข
เหมือนดวงชีวา
นะคะ สามารถที่จะเติบโตไปได้อย่าง
ถูกพาลับเลยไป
อยู่ในสังคมได้ไม่เป็นภาระของสังคมนะคะดังนั้นทุกคนที่
นี่เธออยู่ไหนกันนั้น
เราพร้อมที่จะ
ไม่คิด
ก็ขอให้นักเรียนทุกคนประกอบกัน
ถึงฉันบ้างหรือไร
เพื่อนๆแต่ละคน
ฉันคิดถึงเธอ
เราย้อนกลับไปดูว่า
ถึงเธอถึงเธอทุกลม
เราอะไร เราชอบอะไร
หายใจ
นะคะแล้วเรานำสิ่งนั้น
แม้ ตายจากเธอ เห็นไหมเออต่อต่อหน้าเหมือนธัญ เตรียมอันจูผู้ชายอันจูจากคนผู้ชายนี่ไม่ได้นี่พี่เอ็มแม่ประยงตายเป็นลุ้นโมย่าเดี๋ยวโดนแม่ตารุ่งรัดแม่ตารุ่งรัดนะมันร้ายสายแม่ประโยคนี่ไม่ใช่นี่มันโมย่า
ของหก
น้องเอายิงลำทางไง
ก็จะมีทั้งหมดอยู่ถ้าอนุบาลหนึ่งถึงสามนะคะก็จะมีทั้งหมดสิบแปดห้องเรียน ส่วนระดับ
เพลงรักพาเศร้า
นะคะปหก ก็จะมี
เหงา
สามสิบเจ็ดห้องเรียน
สุดเหงาใจ
นะคะ ห้องอื่นก็อยู่ที่จำนวนสมาชิกก็เพิ่มนะคะอยู่ที่สามสิบ
มันเหงาเพียงไร รู้ไหม เล่าเธอจ้า
สามสิบห้าคน นะคะ
รมระทมจิน
สามารถ จัด นักเรียน
อาทิตย์ดับลับตา
นะคะ ก็มีการจัดการเรียนการสอน
เหมือนดวงชีวา
ไปในทิศทางเดียวกัน
ถูกพาลับเลยไป
นะคะ การ สรุปในเรื่องของ ภาพรวมของโรงเรียนนักเรียน
นี่เธออยู่ไหนกันนั้น
นะคะ นะคะ
ไม่คิด
พัฒนา สภาพแวดล้อมของโรงเรียน
ถึงฉันบ้างหรือไร
ของเราก็ร่วม ดังนั้นคุณครูก็คงขอฝากนักเรียนทุกคนไว้นะคะในเรื่องของการรักษาสภาพแวดล้อมของเรา
ฉันคิดถึงเธอ ถึงเธอถึงเธอทุกลม
นะคะในเรื่องของสถานที่ก็ดีนะคะ
หายใจ
ในเรื่องของห้องเรียนก็ดี
แม้ตายจากเธอ มีความสุขมากๆที่ได้ร้องเพลงพัชราแวงวานไปบารุโก
นะคะ
บารุโกจังนิจูนสัสิริสัสีเกิดแปดพฤษภาคมนี่ดวงดีไง
ที่จะเรียน นะคะ
เหมือนผู้ชายกับผู้หญิงนอนแก้วว่านี่ก็นี่สวยนี่หมาตามันได้เขียวไปแล้วเป็นมุดกับพี่เอ็ม
การรู้จัก สภาพแวดล้อมของเราให้ดีได้ก็คงต้องขึ้นอยู่กับตัวนักเรียนทุกคนนะคะ
นี่มุนนี่พี่เอ็มเพอร์ฟูสรูพัฟออฟเพอร์ฟูเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์น้ำทำมาว่าสมพงษ์กับทุนิการและคุณสาวเล่นสไลเดอร์น้ำเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนี่เอมี่โบลิ่งเอกับโบลิ่งเอกับโบลิ่ง
ขยะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของโรงเรียนณตอนนี้ที่นักเรียนทุกคนต้องช่วยนะคะ ทานแล้วต้องรู้จักทิ้งให้เป็นที่ นะคะอะไรที่เป็นสมบัติของเราต้องรู้จักเห็นคุณค่าของเขานะคะ
น้ำมันฉีดวัคซีนกับป้าป้าฉีดวัคซีนมาแล้วจ้า
ทุกอย่าง ได้มาต้องใช้เงินใช้สตางค์ดังนั้นต้องรักคุณพ่อคุณแม่
อันนี้เอมี่ช่วยกัน
รักผู้ปกครองให้มากในเรื่องของการรู้จักคุณค่าของสิ่งของ
มีว่าคุณคนช่วยกันเจอแล้ว อันนี้เออาร์โบลิ่ง
นะคะการวางทิ้ง
มีสาย
เก็บ
มินตี้ที่ติดพังกันสุวิทยากันแล้วเล่นสไลเดอร์น้ำ
นะคะ แล้วเราก็จะอยู่ที่สิรินุสร
มินตี้ยืนสวยตอบยากเหมือนอันนั้นแกมาร้องเพลง
ได้อย่างมีความสุขนะคะ
รู้สึกเศร้าทำแบบนี้
นักเรียนทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณครูนะคะที่ได้
แม้นานๆจะเหมือนหูโถโมยาคิดคนตารีดาวกว่าดาวขอต่อไม่มีรอยยิ้มเดียวทุกอย่างอยู่นี่อยู่นี่ที่ว่าไงอาจจะกดหน้ามันกาบอกมาแบบสีวิกกี้แล้ว
จัด เสริมสร้างดีให้กับเด็กนอกเหนือจากการเรียนการสอนในหนังสือเรียนนะคะ
มินดี้ยี่สีสวยพี่เจเบ้
แต่การมา ฟังข้อมูล
ไม่อยากกินผักไดโนเสาร์ทั้งสามไม่อยากกินผักเบบีเด็กผู้หญิงเบบีเด็กผู้ชายไดโนเสาร์ทั้งสามไปเที่ยวสวนสัตว์ฟาร์ม
นะคะในระดับหนึ่งที่คุณครูมีให้นะคะก็ขอ น่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับตัวนักเรียนเองที่จะได้
เบบีผู้หญิง เบบีผู้ชาย
รู้เป็นพื้นฐานของทางโรงเรียนนะคะ
มารุโกะเป็นดวงดี
ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมนะคะ เว็บไซต์ของเรียนก็มีข้อมูลในระดับหนึ่งนะคะขอนักเรียนลองไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะคุณครูก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะช่วยกันสร้างโรงเรียนศิรินุสรณ์ของเราให้มีคุณภาพ สืบต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เราเนาะแค่
ไปศึกษานะคะ
เด็ก
ถ้าคุณครูที่อยู่ในกลุ่มสาระที่คุณครูเขาจะมีการวางแผนนะคะ ก็จะได้ประโยชน์กับตัวนักเรียนเองนะคะ ในเรื่องแหล่งเรียนรู้เรื่องของ พวกคลองพิทยาลงกรณ์นะคะ
คอนควิสทาดอ
เป็น เขาเรียกชายทะเลนะคะ กรุงเทพซึ่งอยู่ใกล้กรุงเทพที่สุดก็คือฝั่งโรงเรียนของบ้านเรานี่แหละ ก็อยู่ที่แถวแถวหัวกระบือนะคะ ก็เป็นป่าชายเลน มีการรณรงค์เรื่องของการ รักษาธรรมชาติ นะคะ และข้างในอาหารทะเลของเราก็จะเยอะนะคะ ดังนั้นถ้านักเรียนมีโอกาสนะคะ แนะนำบอกผู้ปกครองนะคะสามารถเข้าไปชื่นชมข้างในได้
ยิ้มสวยๆบีเจ
นะคะ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของพวกเรา
ไข่เจียวเป็นเว็บเบบี้บอมไข่ดาวเป็นเหมยเซงริฟ
นะคะ
มามาใส่ลูกชิ้นปลาหน้าเหมือนกิตติพลใจสุก
สำหรับปัจจุบันนี้จำนวนนักเรียน ในโรงเรียนเรานะคะถ้าแยกออกมาก็คือในระดับอนุบาลตัวเลขณ
อาเคมีโฮโมระเป็นมุนโมยาไปแล้ว นี่ดื้อมากเหมือนบัสมูฟี่เคเมกิ้งเลิฟ
ตอนนี้นะคะ ก็ตัวเลขสวยเลย หกร้อยหกสิบหก คน
เป็นไปเสียได้พัชราแวงวาวหญิงพิมพ์อ้อนฟีบัสได้หมายได้หมายเมื่อเตียววะงานศิลปะของหญิงบิวมาบัสมูฟี่เคเมกิ้งเลิฟ
นะคะ ส่วนนักเรียนประถม จะอยู่ใน จำนวนที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า คนนะคะ และปัจจุบัน
จิตรกรน้อย
รวมทั้งอนุบาลและประถมก็อยู่ที่ตัวเลขหนึ่งพันสองร้อยสิบห้า
หากเขาม
คนนะคะ
ีสิบหน้า
ซึ่งกิจกรรมการท่องเรียนนี้
อย่างทศกัณฐ์
เป็นการร่วมนะคะเป็นการเปิดโอกาสให้กับ เด็กที่เขามีความบกพร่อง
สิบหน้านั้น
นะคะ กับเด็กปกติได้
เขาจะหัน
นะคะกับนักเรียน
มองเราผู้เดีย
ที่มีความพร่องอย่างสามารถตั้งแต่ทางด้าน
ว
การกายนะคะความอดทนความสติปัญญาและความ
สุขสว ยสุขงาม
นะคะ ก็มีโอกาสที่จะนะคะ
จะไม่ตามและเลี้ยว
ที่เราอาจจะมีความบกพร่องในบางด้านนะคะ
พูดเสียงเดี
เราก็อาจจะต้องให้
ยวเสียงเดียว
การให้ความช่วยเหลือให้การแนะนำนะคะ
ว่ารักเรา
นะคะ โดยที่เรา อย่า
หากเขามี
ต้อง ความเป็นสนุกของเรานะคะ
ยี่สิบตา
ดังนั้นตรงนี้ส่วนหนึ่งคือผู้ปกครองก็
อย่างทศกัณฐ์
ให้นะคะ ก็คิดว่านักเรียนทุกคนก็มีน้ำใจดี ที่จะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ
ยี่สิบตา
เพื่อให้โรงเรียน
คน นั้น
ของในสังคมได้อย่าง
ไม่มองใครอื่นเขา
เข้มแข็ง นะคะ และสามารถที่จะ สังคมไปได้อย่าง อยู่ในสังคมได้อย่างไม่เป็นภาระของสังคม
ยี่สิบแข นจะสวมสอดกอดเพียงแต่เรา
นะคะ ดังนั้น ที่ พ่อแม่ มีครอบครัว ของเราพร้อมทุกอย่าง ก็ขอให้นักเรียนทุกคนต้องตั้งใจนะคะ
ชื่นจิตคิดเอา
อย่าทำให้ตัวเองเป็นภาระ
ว่าเรานี้
ส่วน
มีความยิ่งใหญ่
ในสังคมที่ นะคะ ดังนั้นเราต้องย้อนกลับไปดูที่เขาบกพร่องเขาเพราะอะไร เราเพราะอะไรนะคะ แล้วเราก็นำสิ่งนั้นมาพัฒนาตัวเองให้มากที่สุดนะคะ เพื่อให้เป็นคนที่มีคุณภาพในอนาคตนะคะ ส่วนจำนวนนักเรียนในแต่ละชั้นเรียนนะคะ ก็จะมีลดหลั่นกันไปนะคะ ซึ่งในแต่ละชั้นเรียนเราตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนไปถึงประถมหกนะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ถ้าอนุบาลหนึ่ง
เมื่อเขาม
ปหนึ่งนะคะก็จะมีทั้งหมดสิบแปดีห้องเรียน
หน้าเดี
ระดับประถม
ยวซีดเสียวทุกทน
นะคะปหนึ่งถึงป หกก็จะมีสามสิบเจ็ดห้องเรียนนะคะ
ด้วยเจียมตัว
ห้องเรียนก็ มีจำนวนสมาชิกก็ตก
กลัวขัดสน
นะคะอยู่ที่สามสิบจนถึงสามสิบห้าคน
จนต้องปวดใจ
บ้างนะคะ ขึ้นอยู่กับการ จัด
น่ารัก
กิจกรรมตามเหมาะสมในแต่ละห้องเรียนนะคะ
น่าหลง
ซึ่งแต่ละห้องก็มีการจัดเรียนสอน
น่าสงสารชะไหน
ไปในทิศทางเดียวกันนะคะดังนั้น
จึงเห็นใจ
การ สรุปในเรื่องของ
เห็นใจ
ภาพรวมของโรงเรียนทั้งในอดีตและปัจจุบัน
ไป รักคุณ
นะคะ ปัจจุบัน สภาพแวดล้อมของโรงเรียนก็สอดคล้องกับหลายๆเรื่องนะคะ
แต่แล้วคน ลิงหนึ่งนี
ดังนั้นคุณครูก็คง้ต้องขอฝากนักเรียนทุกคนไว้นะคะในเรื่องของการรักษาสภาพแวดล้อมของเรานะคะในเรื่องของสถานที่ก็ดีนะคะ
ใจสิเป็นพัน แยกออกไป
ในเรื่องของห้องเรียนก็ดี
ดังกังหัน
นะคะขอให้นักเรียนทุกคนต้องช่วยกัน
ร้อยพันรักเกลียวหมุน
อนุรักษ์สภาพ เราได้จะเข้าห้องเรียนทำรั้วก็เป็นประโยชน์ของการจัดกิจกรรมต่างๆให้กับนักเรียนทุกคน
บีบใจฉัน
ที่จะ
นั้นแทบแต
ดูแลและ
ก
มีความสุขใน
และเกือบเป็นจุน
นะคะแล้วก็สุดท้ายนี้คุณครูคงต้องขอฝากนะคะว่า
โทษคุณนะคุณ
การที่รู้จักสภาพแวดล้อมของเราให้ดีได้ก็คงต้องอยู่ที่เรา
คงลำเค็ญ เป็นไปเสียได
ช่วยกัน ขยะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของโรงเรียนณตอนนี้ที่นักเรียนทุกคนต้องช่วยนะคะ
้
ทานแล้วต้องรู้จักทิ้งให้เป็นที่นะคะอะไรที่เป็นสมบัติของเราต้องรู้จักเห็นคุณค่าของมัน
พบรักพัชราแวงวานเป็นหญิงที่ออนฟิบัสได้ไหมได้ไหมมึงตียายวะ
เตรียมไว้ให้ลูกเอส ยี่สิบหก Gold Pro C สูตรใหม่ผสมแอลฟาสฟิงโกไมอีลินผสมบีแลคเทสซื้อเลย
ได้มา ต้องใช้เงินใช้สตางค์ดังนั้น ต้องรักคุณพ่อคุณแม่รักผู้ปกครองให้มากในเรื่องของการรู้จักคุณค่าของสิ่งของนะคะการวางทิ้งต่างๆขอให้รู้จักเก็บนะคะขยะทิ้งให้เป็นที่แล้วเราก็จะอยู่ที่สิรินุสรณ์ได้อย่างมีความสุขนะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกๆคนนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณครูนะคะที่ได้จัดกิจกรรม เสริมสร้างดีๆให้กับเด็กนอกเหนือจากการเรียนการสอนในทฤษฎีนะคะ
ลา ลาลา
แต่การมา
ลาลา
ฟังข้อมูลนะคะในระดับหนึ่งที่คุณครูมีให้นะคะก็
ลา ลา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 
น่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับตัวนักเรียนเองที่จะได้
ลา ลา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 
ดูแลรักษาของทางโรงเรียนนะคะ
ลา
ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมนะคะ
ลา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 
เว็บไซต์ของโรงเรียนก็มีข้อมูลในระดับหนึ่งนะคะ
ร
นักัเรียนลองไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ
ก คือการค้นพบ
คุณครูก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เป็นจุดจบ เป็นทุกสิ่ง
ช่วยกันสร้างโรงเรียนสิรินุสรณ์ของเราให้มีคุณภาพ
เป็นความฝันเป็นความจริงเป็นสุขล้ำเมื่อแอบอิงแม้ยากยิ่งจะฝ่าฟัน
สืบต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
รัก หากเกิดกับใคร สุขทุกข์ใด ไม่เคยนึกหวั่น สร้างความหวังในใจพลัน จะยากไรไม่สำคัญ ขอรักนั้นมาแนบใจ ฉัน เมื่อมาพบเธอ ได้มาพบเจอ ความรักยิ่งใหญ่ โปรดจงเชื่อใจ และอย่าให้ฝันของฉันต้องมาลาย
เราก็นำสิ่งนั้นมาพัฒนาอีกห้าบาทนะคะ
ฉันรู้ความรักยากอธิบาย แต่ความรักจริงมันคงไม่นาย
เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ ในอนาคต นะคะ
ไม่แปรผัน
ในส่วน จำนวนครูในแต่ละชั้นนะคะ
จากเธอ
ก็จะมีลดหลั่นกันไปนะคะ ซึ่งในแต่ละชั้นเรียนเราตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนไปถึงประถมหกนะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ถ้าอนุบาลหนึ่งถึงสามนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสิบแปดห้องเรียน ส่วนระดับประถม นะคะปหนึ่งถึงปหกก็จะมีสามสิบเจ็ดห้องเรียนนะคะ ห้องหนึ่งก็อยู่ที่จำนวนสมาชิกก็บวกลบนะคะ อยู่ที่สามสิบจนถึงสามสิบห้าคนบ้างสามสิบหกคนบ้างนะคะ
ร
ขึ้นอยู่กับัการ
ก
จัด
หากเกิดกับใคร
นักเรียนตามเหมาะสมในแต่ละห้องเรียนนะคะซึ่งแต่ละห้องก็มีการจัดการเรียนการสอน
สุขทุกข์ใด ไม่เคยนึกหวั่น
ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ดังนั้น
สร้างความหวังในใจพลัน
การ สรุป
จะยากไรไม่สำคัญขอรักนั้นมาแนบใจ
ของ ภาพรวมของโรงเรียนทั้งในอดีตและปัจจุบันนะคะ ปัจจุบัน สภาพแวดล้อมของโรงเรียนก็เอื้อให้กับการเรียนรู้นะคะ
ฉัน เมื่อมาพบเธอ
ดังนั้นเราก็จะ
ได้มาพบเจอ
ไว้นะคะในเรื่องของการรักษาสภาพแวดล้อมของเรา
ความรักคงมั่น
นะคะ ในเรื่องของสถานที่ก็ดีนะคะ
โปรด
ในเรื่องของห้องเรียนก็ดี
จงเชื่อกัน
นะคะขอนักเรียนทุกคนต้องช่วยกันนะคะ
และอย่าให้ฝัน
ทำให้สถานที่ของเราน่าอยู่น่าเรียน
ของฉันต้องมาลาย
แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการจัดกิจกรรมต่างๆให้กับนักเรียนทุกๆคน
ฉันรู้ความรักยากอธิบายแต่ความรักจริงมันคงไม่นาย
นะคะ ที่จะเรียนได้อย่างมีความสุข นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้
ไม่แปรผันจากเธอ
ก็ต้องขอฝากนะคะว่า การรู้จักสภาพแวดล้อมของเราก็ดีได้
ไม่แปรผันจากเธอ
ของนักเรียนทุกๆคนนะคะ ขยะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของโรงเรียนค่ะตอนนี้ที่นักเรียนทุกคนต้องช่วยนะคะ
หนูรักโอเวชั่นมากๆป๊าป๋าแพนด้าดีเด่น
ทานแล้วต้องรู้จักทิ้งให้เป็นที่นะคะ อะไรที่